ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะย้ำว่าไม่มีข้อแม้เลยอะ คุณต้องพูดก่อนที่มันจะเกิด ไม่ว่าเรื่องที่คุณต้องการมันจะเป็นเรื่องที่แบบยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ช่าง ต่อให้คนจะบอกว่าเฮ้ยเธอแบบฝันเกินไปหรือเปล่า หรือมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไกลตัวเราอะเวลาคนส่วนมากแค่KruEllieให้พูดก่อนที่มันจะเกิดใช่ไหมคะเขาจะมีแรงต้านในใจ คือเขาจะมีความรู้สึกว่าแบบฉันเนี่ยเหรอ คนอย่างฉันเนี่ยเหรอ แต่คุณรู้ไหมคะว่าเวลาที่คุณพูดอะไรก่อนที่มันจะเกิดอะหรือคุณพูดในสิ่งที่คุณต้องการในสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ มันเหมือนการที่คุณกำลังสะกดจิตตัวเองไปแล้ว ว่าคุณเป็นคนแบบนั้น อย่างเช่นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบพูดว่าแบบไม่มีตังค์คุณสังเกตไหมคะว่าคนที่ชอบพูดว่าตัวเองไม่มีตังค์อ่ะ เขาก็จะไม่มีตังค์จริงๆนะคะ คือเขาก็จะขาดเงินตลอดเวลา แต่ถ้าคุณเปลี่ยนคำพูด คุณลองสังเกตคำพูดของคนที่เขามั่งคั่งร่ำรวยสิคะ แน่นอนว่าคำว่าไม่มีตังค์อ่ะ มันไม่มีทางที่จะหลุดออกมาจากปากเขาเลย ฉะนั้นคำพูดเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ซึ่งถ้าคุณอยากหลอกสมองโดยใช้หลักจิตวิทยาหรือเปลี่ยนแบบจิตใต้สำนึกด้วยหลักวิทยาศาสตร์อ่ะ คุณต้องเปลี่ยนคำพูดของคุณก่อน คุณกำหนดเองนะคะว่ามันยาก ฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนสมองตัวเอง คุณต้องเปลี่ยนความคิดก่อน และหนังสือเสียงชีวิตลิขิตเองของKruEllieอันนี้นะคะ ช่วยได้แน่นอน คือคุณฟังแล้วคุณจะปลดล็อกตัวเองในหลายอย่าง 21 หลักคิดที่จะปลดล็อกความกลัวในใจคุณ